สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปชมงาน Miss Universe Extravaganza เจอจากจักรวาลที่คุณแม่แอนจักรพงศ์ของเราเนี่ยเป็นคนจัดเพื่อเฉลิมฉลองทศวรรษใหม่ในการเป็นเจ้าของ Miss Universe แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็เชิญเหล่า Miss Universe ต่างๆ สี่ ห้า สี่ ห้า ปีเนี่ยมารวมในงานนี้เหล่าแฟนคลับก็อยากเจอเนี่ยก็มารอรับบัตรกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยเธอแขกมางานกันเยอะมากเลยนะนี่ป้าโอลิเวียเธอเห็นไหมสปอนที่จับใจไทยแลนด์ชอบไทยแลนด์มากชอบ love Thailand มากแต่ปีฟ้าใสนะคะแล้วก็คุณคุณทรพี่ทรซีขอบคุณพี่ทรนะคะน่ารักกับพวกเราเสมอเลยแล้วก็ไม่ถือตัวเลยอยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรเพิ่มไหมและที่สำคัญเธอนักร้องที่ฉันเซอร์ไพรส์มากก็คือคุณเพียว The Voice มาร้องสดในงานไปฟังกันค่ะ
Sky said to me, you're one in a million, you're once in a lifetime. You may be the star
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในเขาเรียกว่าอะไรอะในโรงหนังเนอะคนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะแล้วก็มีฉายแบบอุ๊ยเออที่เราได้รับตำแหน่งเนาะมีพี่ปุ๋ยพรทิพย์อาปุยอาปุกอาภัสราเขาก็มีถ่ายแบบนู่นนี่นี่นั่นในงานนะคะก็ไม่ออกไม่อะไรมาเจอเลยค่ะฮานาส Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ดเธอจะบอกว่าตัวจริงนางอะ นางดูบวมนะไม่ได้ดูอ้วนดูเหมือนตัวจะระเบิดแต่ว่าหน้านางสวยมากคือเข้าใจนะตอนแรกเราก็นึกว่านางอ้วนเนาะแต่จริงๆแล้วคือนางตัวแบบตัวบวมอ่ะเราไม่พูดไม่ถูกคือไม่ได้ดูอ้วนอ่ะตัวบวมถ้าเกิดอ้วนเขาจะมีเซลลูไลท์นะแต่นางไม่มีตัวจริงหน้านางคือหน้านางสวยมากแขนขานางเล็กมากนะคะและนี่ก็จะเป็นไลลานะคะ Miss Universe ปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือตัวตึงตัวตึงจักรวาลเนาะแล้วก็จริงๆแล้วหน้านางก็คือตามอายุแหละก็อาจจะมีการ กายบ้างเพะบ้างแต่ว่ารวมๆนางก็เป็นผิวสีที่สวยนะคะแล้วก็ นาตารีเกลโบวา Miss Universe ปีสองพันห้าเธอคือเหมือนนางสตาร์ไว้คือนางยืนกับรุ่นน้องคือแบบไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินและที่สำคัญ peak มากเมษาตัวจริงสวยมากสวยแบบฉันอึ้งอ่ะทำไมตัวจริงนางสวยขนาดนี้จนยาย ยายยายคนหนึ่งนางกรี๊ดมากนางบอกสวยมากสวยอะไรขนาดนั้นน่ะเธอนางกรี๊ดเวอร์เดี๋ยวดูดิแฟนคลับคนหนึ่งกรี๊ดดูดิกรี๊ดเวอร์กรี๊ดว้ายว้ายดีใจมากดีใจมาก แล้วก็แคทริโอนาเกย์ Miss Universe ปีสองพันสิบแปด สวยยังไงสวยอย่างนั้นนางเป็นคนเดียวนะที่แบบ ดูไม่เปลี่ยนแล้วดูสวยตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดอะเธอดูดิดูหน้านางดิหน้านางน่ารักอะเนาะคือ คงสวยอ่ะอ่าแม่แอนจักกะพงมาแล้วค่ะเดินมากับหนุ่มหล่อสกุตาหลุดมากโอ้โหคนที่ดังเดินควงมาคือหล่อมากหล่อแบบโอ้ my god นะคะก็เหล่าแฟนๆนะคะก็กรี๊ดและปรบมือให้เนาะเขาดีใจกันอะเนาะว่าคนไทยสามารถเป็นเจ้าของ Miss Universe ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ Amazing เนาะเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะอ่ะในงานนะคะก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร teaser presentation ต่างๆนะคะ คนในงานก็เฮิร์นช็อตนี้peak มาก เขาพูดอะไรกันเนี่ย มีคนแกะคำมาแล้วนะคะว่าอะไรนะ อุ๊ย what happened in the past อะไรนะ sorry อะไรแบบเนี้ยเขาแกะมาแต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่านางพูดอะไรกันนะคะ อันนี้ก็เป็น moment ต่างๆเนอะคุณเพียวก็ร้อง moment in time
Is yet unknown. I broke my heart for every game
ไทยแลนด์แล้ว
to taste the sweet. I face the hurt, I rise and fall. Yeah, through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams have heartbeat away and the answers have all to be. Give me
ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร moment proud moment แต่ละปีตั้งแต่ปีแรกยันเจ็ดสิบปี
in time.
ยันปีล่าสุด เขาก็จะบอกว่าเราเดินทางมาถึง เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะเขาหมวดประมวลภาพแล้วคุณเพียวก็ร้องเพลง One Moment in Time ได้แบบ เข้ากับคลิปวิดีโอมาก ๆ เลยอะเธอ แล้วก็นี่คุณปุ๋ยพรชิมนาคิรันกนอก Miss Universe หนึ่งเก้าแปดแปด เออปีที่ฉันเกิดนะคะ แล้วต่อช่วงต่อไปนะคะก็จะเป็นการทอล์กโชว์ก็เหล่า Miss Universe แต่ละปีก็มาพูดคุยต่างๆ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่รู้สึกยังไงบ้าง มาประเทศไทยอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกเออดีใจไหมที่ เจ เค เอ็น ได้เป็นเจ้าของ Miss Universe นะคะก็ก็อวยแม่แอนกันนะ แล้วก็ฉันพีคือยายไลลา Miss Universe สองพันสิบแปด ไอ้สองพันสิบเอ็ดอะนางยัง speech ได้ดีมาก เขาถามคำถามที่นางเคย เคยเคยได้ถามตอนตอนที่นางมงอ่ะนางก็ตอบได้ดีมากเขาบอกทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เปลี่ยนไปแม้กระทั่งตัวเองนะคะ แต่ที่ไม่เปลี่ยนคือตัวฉันเนี่ยไม่เปลี่ยนเป็นตัวฉัน แล้วก็peak มากที่เจอ transgender ที่เคยขึ้นเว Miss Universe สองพันสิบแปดอ่ะนางมาเซอร์ไพรส์นะคะ peak กว่านั้นคือ Miss Universe Thailand แต่ละปี ได้ขึ้นโชว์ตัวอันนี้มาริยาพุลเลอร์ลาภค่ะ Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบเจ็ด จะบอกว่ามาริยาสวยมาก สวยสะพรึงมาก สวยสะพรึงแบบ สวยสะพรึงสวยกว่าเดิมอ่ะเธอก็เข้าใจปะต่อไป Amanda Charissa Obdam นะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ มาในชุดไทย และพวงมาลัยที่นางถืออ่ะ นางมี meaning นะจ๊ะ นางมี meaning ที่จะสื่อแบบว่าพวงมาลัยจักรวาลเนาะ ต่อไป แอนชิลี สกอตเคมิส Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ก็นางอู้แอนชิลีสวยขึ้นสวยขึ้นจะตาย ฉันชอบ moment นี้มากเลยที่เราเหล่าแฟนๆเหล่า Miss Universe Thailand แต่ละปีมาเดินด้วยกัน น่าจะมีแม่นิงฟ้าใสอะไรอย่างงี้มาด้วยเนาะแอนนาเสือสะพรึงมาก จะบอกว่าถ้าได้หน้านี้ผมนี้อะไรไปไปกองใหญ่อย่างเงี้ยยังไงก็เข้ารอบเธอ ขอร้องให้ฝึกแต่งหน้าแต่งอะไรเยอะๆเลยอะอยากให้นางแต่งได้ขนาดนี้เหมือนช่างไทยแต่งให้อะ คือสวยมาก ยืนไปไม่ตายใครเลยอ่ะแล้วก็พี่บุโก้เอ้ยเอานี่มาให้ดอกไม้มาให้แม่แอนจักรพงษ์และปิดท้ายด้วยตัวต้นเรื่องจากบาจ่างหรืออีหวานของพวกเราขอบคุณนางนะจ๊ะ